สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาอัปเดตกันดีกว่าว่ามีข่าวอะไรของน้องจ้าวลู่ซือน่าสนใจบ้างนะคะ ก็มีข่าวดีเนาะสำหรับตอนที่ 2 นะคะ ผลตอบรับของวาไรตี้A Little College นะคะกำลังใจเล็กๆนะคะของน้องจ้าวลู่ซือกับทางช่อง Mango TV นั้นดีมากเลยนะคะ ก็ในตอนที่ 2 นะเพื่อนๆ ได้ความคิดเห็นคำวิพากษ์วิจารณ์ของสาธารณชนนั้นดีขึ้นมากจริงๆค่ะ เพราะว่าในตอนที่ 1 นั้นที่แอดหวานเล่าให้เพื่อนๆฟังก็คือโดนเยอะเนาะโดนเหมือนโดนแบบเต็มแพลตฟอร์มไปหมดเลยนะคะ แต่ทีนี้พอมาตอนที่ 2 ตอนที่แล้วอ่ะตอนที่ผ่านมาเมื่อศุกร์ที่แล้วนะคะ ก็ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในศุกร์นี้เนาะเดี๋ยวพวกเราก็คอยอยู่ที่ช่อง Mango TV นะคะ ก็จะได้ดูตอนใหม่กันค่ะ ก็สำหรับใน episode ที่แล้วเนาะแอดหวานลงเรื่องราวที่มีการฟ้องร้องของทางสตูดิโอที่ดูแลนะคะลีโออูเนี่ยที่ฟ้องร้องแฟนคลับบางคนเนาะที่แรงๆของน้องจ้าวลู่ซืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องเน้นอีกทีว่าศิลปินน่ะเขาก็ไม่ได้มีอะไรกันหรอกเพื่อนๆศิลปินเขาต่างคนต่างทำงาน ก็มีแต่นะคะแฟนคลับนี่แหละ แล้วก็เท่าที่เห็น ก็มาอีกแล้วเนาะก็ช่ำๆกันนะแอดหวานก็บางทีก็ปล่อยอยากจะด่ากันอยากจะกระทบกระเทียบกันก็ปล่อยออกมานะคะ เพราะว่าถ้าใครทำช่อง YouTube จะรู้ว่ามันมีทางเลือกอยู่ 2 อย่างก็คือถ้าไม่ response คือถ้าไม่กดไอ้ตรงรูปหัวใจอะค่ะ ก็จะต้องลบนะคะคอมเมนต์มันออกไปเพื่อนๆ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเต็มอยู่ที่หลังบ้านที่ระบบหลังบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดมีใครเนาะมากระแนะกระแหนจ้าวลู่ซือแล้วเห็นแอดหวานกดแบบ love ไปนะคะ แล้วก็ถ้ามีใครมาด่าลีโออูแล้วแอดหวานกัดต้องกด love ไปเนี่ยคือมันต้องกดเพื่อนๆ ถ้าไม่กดก็คือแอดหวานต้องลบนะ ต้องลบไอ้ message อันนั้นออกหมดเลย ลบคอมเมนต์ออกหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแอดหวานก็อยากจะให้เพื่อนๆเห็น <laughs> ก็เลยอ่ะปล่อยอ่ะอยากจะพูดอะไรกันก็ปล่อยนะคะ เพราะฉะนั้นแอดหวานจะต้องคลิกตรงรูปหัวใจทุกๆอันอยู่แล้วนะคะแล้วก็ยังมีบางท่านด้วยนะ ขนาดว่าเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับลีโออูกับจ้าวลู่ซือเนาะก็ไปดึงเอาหยูซูซินหรือว่าอีซูซินมาด้วยนะคะ ดึงมากันใหญ่เลยแต่ว่าอันนั้นแอดหวานจะต้องลบออกไปนะเพื่อนๆเพราะไม่ค่อยได้เกี่ยวอะไรกับคอนเทนต์เท่าไหร่นะคะ จริงๆแล้วเรื่องฐานะหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีใครจนเพื่อนๆขาแหมแต่ว่าระดับของความรวยเท่านั้นแหละมันที่ต่างกันใช่ไหมเหมือนกับถ้ายกตัวอย่างก็อย่างเช่นตระกูลเนาะ backup ของทางด้านวีซูซินเนี่ยคือเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่รวยในระดับสุลต่านนะคะ ส่วนน้องจ้าวลู่ซือของพวกเรานั้นก็เป็นคนรวยปกติ เป็นคนรวยรุ่นใหม่เพื่อนๆขาบ้านนะคะทรัพย์สินของคุณพ่อคุณแม่ของจ้าวลู่ซือรวมทั้งของจ้าวลู่ซือเองด้วยของเขาก็หลังละไม่ต่ำกว่า 20 ล้านหยวนนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็ต้องไปนับอีกว่าเขามีกี่หลัง <laughs> แหมมันคือยังไงดีล่ะ คืออย่ามามองกันด้วยจุดนี้เลย เพราะว่าพวกเขาอยู่ในวงการบันเทิงด้วยกันนะคะ เราก็ดูผลงานจะดีกว่าเนาะเอาละค่ะ เรากลับมาที่เรื่องนี้นะคะ ก็คือทางด้านของทีมงานนะคะ ของรายการวาไรตี้นี้เนี่ย ก็มีคนตั้งข้อสังเกตค่ะ ชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตว่า ในการที่เทปที่2นะคะ ไม่มีเสียงด่าจากสาธารณชนมาถึงน้องจ้าวลู่ซือเยอะเนี่ย ก็เพราะว่าการตัดต่อของทางทีมงานนะคะ ที่ทำรายการวาไรตี้นี้เขาให้ความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ลบประเด็นที่อาจจะเกิดการขัดแย้งได้หากปล่อยให้มัน on air ออกมา ซึ่งณจุดนี้คือเป็นข้อสังเกตของชาวเน็ตนะเพื่อนๆ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเบื้องหลังเช่นเดียวกันนะคะ ชาวเน็ตนะคะก็ยังได้ตั้งข้อสังเกตอีกว่าความยาวของในตอนที่1นะคะของวาไรตี้เนี่ยมันยาวกว่าในตอนที่2นะคะ ตอนที่2ตัดเหลือลงแค่ 74 นาทีเท่านั้นเองก็อันนี้แอดหวานก็ไม่ได้สังเกตเลยเพื่อนๆ <laughs> แหมคนจีนนี่เขานั่งดูอะไรสักอย่างหนึ่งเขาจะต้องดูอะไรที่มันแบบเป็นสิ่งแวดล้อมขนาดนี้เลยเหรอเวลาจำนวนเวลาความยาวของตอนนะคะ แล้วก็ดูแล้วก็ยังมาวิพากษ์วิจารณ์โน่นนี่ได้อีกพวกเราดูแบบโอ้ยชิวๆเนาะมีความสุขนะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วชาวเน็ตของจีนยังสังเกตอีกว่าจังหวะการดำเนินรายการยังเปลี่ยนไปยังเห็นได้ชัดนะคะ ก็คือแม้ว่าจะมีประเด็นที่ถกเถียงกันในตอนก่อนหน้านี้ แต่ก็ถือว่าเป็นโครงเรื่องที่จบสมบูรณ์ได้โดยรวม แล้วก็ตรรกะของการเล่าเรื่องชัดเจน แล้วก็จังหวะการดำเนินเรื่องนะคะ ช้าลงทำให้มีความน่าดึงดูดนะคะ เพียงพอที่จะทำให้คนดูนั้นดูต่อไปได้นั่นเองค่ะแล้วก็ชาวเน็ตบางคนก็คอมเมนต์มาบอกว่าอ๋อเนี่ยต้องได้แอบตัดคำพูดนะคะ ที่อาจจะทำให้ผู้คนนั้นเอามาเป็นประเด็นจับผิดได้ เพื่อหลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์เพิ่มเติมแน่ๆเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังตั้งข้อสังเกตอีกว่าเดิมทีเนี่ยรายการมีกำหนดออกอากาศในวันพฤหัสบดี แต่ว่าตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นออกอากาศคืนวันศุกร์เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็เป็นไปได้สูงว่าเพราะทีมงานฝ่ายผลิตนั้นต้องใช้เวลานะคะ ในการพิจารณาแล้วก็ตัดต่อมากขึ้นหลังจากที่ทีมงานรายการนะคะ ได้พิจารณาแล้วก็มีการตัดต่ออย่างละเอียดรอบคอบเนี่ยก็ทำให้ชื่อเสียงของจ้าวลู่ซือนั้นก็ดีขึ้นในอีกระดับหนึ่งเลย แล้วก็มีผู้ชมหลายๆคนนะคะ มีความประทับใจนะคะ เกี่ยวกับจ้าวลู่ซือมากยิ่งขึ้นค่ะ สิ่งที่ทำให้ผู้คนประทับใจนะคะ ในตอนที่2ก็คือจ้าวลู่ซือไม่ได้ตอบสนองต่อพฤติกรรมนะคะ ที่นำมาสู่ความโต้แย้งเหมือนในตอนแรกด้วยคำพูดค่ะ แต่ว่าเลือกที่จะพิสูจน์ตัวเองด้วยการกระทำจริงๆตัวอย่างอย่างเช่นในตอนแรกของวาไรตี้นั้นนะคะ เธอตัดสินพฤติกรรมนะคะ เห็นแก่ตัวของช่างฝีมือชราลายหนึ่ง แล้วก็ถูกโจมตีโดยชาวเน็ตจำนวนมากค่ะ แต่ว่านะคะในเทปที่2เนี่ย จ้าวลู่ซือได้นำกล่องเครื่องมือไปหาช่างฝีมือชรานะคะ ท่านเดิมนี่แหละ แล้วก็ไปช่วยเขาทำหัตถกรรมนะคะ ไปช่วยทำงานด้วยแล้วก็จากในวาไรตี้ตอนที่1นะคะ ผู้ชมชาวเน็ตที่ปากแบบร้ายๆก็บอกว่าจ้าวลู่ซือนั้นน่ะพูดกับเด็กๆก็เล่าเฉพาะเรื่องความทุกข์ของตัวเองให้เด็กๆฟังเท่านั้นนะคะ ไม่เห็นจะมีคุณค่าใดๆกับเด็กๆเลย ทีนี้พอมาในเทปที่2เนี่ยค่ะก็เปลี่ยนไปเพราะว่าจ้าวลู่ซือได้แสดงความรักแล้วก็ความเอาใจใส่ต่อเด็กๆนะคะ ดาราเด็กนั่นนะก็ร่วมในรายการด้วยนะคะ ก็บอกกับเธอว่าเขาไม่สบายแล้วก็มีปัญหาในการเดิน ซึ่งจ้าวลู่ซือเองก็ปลอบใจเขาให้กำลังใจเขาเช่นเดียวกันนะคะ ก็จริงๆแล้วเราก็จะเห็นถึงความโหดร้ายเนาะของบนโลกอินเทอร์เน็ตเช่นเดียวกันนะคะ สามารถที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยโดนแบบโอ้ยโดนด่าสุดๆ หรือว่าทำให้โดนได้แบบชมสุดๆ เช่นเดียวกัน แต่ไม่เป็นไรนะคะสำหรับเทปแรกนั้นเนาะก็พวกเราก็ได้พูดถึงไปแล้ว มันก็ไม่ได้แย่อย่างที่ชาวเน็ตจีนบางกลุ่มเขาวิพากษ์วิจารณ์ นอกจากนี้นะคะในส่วนของตอนหนึ่งอะที่มันมีเรื่องราวบนโลกอินเทอร์เน็ตเยอะแยะเนี่ยมีนิตยสารชื่อดังนะคะหนานฟางฉวนค่ะ ได้ตีบทความนะคะสนับสนุนน้องจ้าวลู่ซือด้วย โดยกล่าวว่านะคะจ้าวลู่ซือไม่ควรตกเป็นเหยื่อของการกลั่นแกล้งทางออนไลน์นะคะ ขณะนี้นะคะการปรากฏตัวล่าสุดของจ้าวลู่ซือก็อยู่ใน รูปแบบนะคะรูปร่างหน้าตาดีแล้วก็สภาพก็ยังดีอยู่ <laughs> แหมนักข่าวใช้คำว่าสภาพนะคะก็คือสุขภาพโดยรวมนะคะสุขภาพแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมอะไรทุกอย่างนั่นเองค่ะ แล้วก็มีรูปที่เป็นเหมือนกับ behind the scene ด้วยนะคะ หลังกล้องอะไรเงี้ยเธอก็ถูกถ่ายรูปมานะคะ ขณะที่บันทึกตอนใหม่ของรายการวาไรตี้คราวนี้อยู่ในฟูเจียนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สัมผัสชีวิตการล่าสัตว์นะคะ อยู่บริเวณทางทะเลกับเพื่อนๆ ไม่กี่คนนะคะ ก็มีรูปออกมาว่าเธอก็แต่งตัวเรียบง่ายดีนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่ายิ้มแย้มอยู่เสมอนั่นเองค่ะเอาละค่ะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ ทีนี้ในตอนใหม่ตอนที่ 3 ก็คงจะมีแต่เรื่องดีๆแล้วล่ะค่ะ ทีนี้เรามาอัปเดตนิดนึงนะคะ มีความเคลื่อนไหวนะคะของเรื่อง Love's Ambition นะคะสำหรับเรื่องนี้ก็น้องเจ้าลู่ซือน้อแหมถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กระบวนการนะคะ หลังการถ่ายทำก็ได้รับการตัดต่อทุกอย่างฟิลเตอร์อะไรเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ก็ใกล้จะ on air แล้วนะคะ พวกเราได้ดูแน่ๆในปี 2025 ค่ะสำหรับเรื่องนี้น้องเจ้าลู่ซือของพวกเรานะคะ ก็รับบทบาทใหม่บ้างนะคะ ก็จะเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น แต่ว่าก็เริ่มมาจากวัยใสๆก่อนจากนั้นก็เป็นวัยที่ทำงานประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เวลาที่เรื่องนี้นางเอกประสบความสำเร็จก็ประสบความสำเร็จทุกเรื่องเลยนะคะ Lucky in Game Lucky in Love ค่ะ แต่ว่ามันก็มีจุดพีคแล้วใช่ไหมมันก็ต้องมีจุดที่ต่ำลงเช่นเดียวกันนะคะ เราก็ต้องมาดูว่าในส่วนของเนื้อหาของละครนั้นจะเหมือนกับในนวนิยายต้นฉบับหรือเปล่า แต่เรื่องนี้เราจะได้เห็นน้องเจ้าลู่ซือตั้งแต่วัยใสๆไปจนถึงวัยผู้ใหญ่เลยนะคะ ต้องเป็นสาวมั่นค่ะเรื่องนี้นะคะ ส่วนพระเอกนั้นนะคะก็คือคุณเฉินเหวยถิงนั่นเอง โอ้โห ถ้าเฮียมาแบบในนวนิยายต้นฉบับนี้สุดๆนะเฮียจะต้องโดนแบบโอ้ยหลายๆ คนอยากจะหยุมหัวเป็นที่สุดนะคะ แต่ก็ยังเชื่อมั่นว่าในบทละครคงจะไม่ทำให้ภาพลักษณ์ของดาราต้องดูแย่มากเกินไป เพราะว่า เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนเนาะสำหรับเรื่องอื่นๆในนวนิยายต้นฉบับมันก็ถูกดัดแปลงไปเยอะๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องมีการดัดแปลงอยู่แล้วนะคะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะข่าวก็คือจะ on air ในช่วงซัมเมอร์ค่ะเพื่อนๆคือมิถุนายนนะคะ ก็รอชมกันได้เลย พวกเราก็รออยู่นะสำหรับเรื่องนี้มีการพูดคุยเยอะมากเลยนะคะ มีคอนเทนต์มีกระทู้เนี่ยมากกว่าเป็นล้านอ่ะเป็นล้านล้านครั้งเลยนะคะ มีความนิยมมีคนที่แบบที่พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ทุกคนอยากจะเห็นน้องจ้าวลู่ซืออยู่บนหน้าจอนั่นเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีรายการ Variety A Little Courage จากทาง Mango TV อยู่เพียงแค่รายการเดียวเท่านั้น แล้วก็รอน้องเขาอัปเดตเว่ยโป๋บ้างอะไรบ้างนะคะ ส่วนการถ่ายทำละครนั้นนะคะ ก็คงต้องรอไปก่อน คือตอนนี้ถ่ายทำไม่ได้ เพราะว่าจากข่าวเนาะก็ความจำของคุณจ้าวลู่ซือนั้นไม่ดีเหมือนแต่ก่อนนะคะ เพราะว่ายาผลของยามีส่วนเป็นอย่างมากเลย ตอนนี้ก็เลยต้องพักฟื้นก่อนนะคะ ก็คือต้องจนกว่าสุขภาพดีจนหยุดใช้ยาตัวนี้แหละ ก็ถึงจะค่อยๆฟื้นฟูในเรื่องของการกลับไปถ่ายละคร แต่ว่าสำหรับน่าจะเป็นความเกรงใจนะของทางน้องจ้าวลู่ซือ แล้วก็ประกอบกับการนั่งประชุมกันเนาะกับทางด้าน Galaxy Cool Entertainment เพราะว่าก็ยังต้องเป็นต้นสังกัดที่ดูแลน้องจ้าวลู่ซืออยู่นะคะเพื่อนๆ ทีนี้เนี่ยก็เอาอัปเดตล่าสุดนะ ก็คือน้องจ้าวลู่ซือได้ต่อสัญญากับต้นสังกัด Galaxy Cool Entertainment นะคะ ไปจนถึงปี 2030 ค่ะเพื่อนๆ อีก 5 ปีนะค่ะ เพื่อแลกกับการที่ไม่แสดงนะคะในเรื่อง Almost Love เนี่ยแหละค่ะ ก็กลายเป็นว่าน้องจ้าวลู่ซือต้องอยู่ที่นี่ไปก่อนนะ 5 ปีเลยนะคะ แล้วก็ Almost Love ที่ถ่ายกับคุณเผิงกวนอิงจริงๆก็อยากจะให้คู่กันเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ คือเขาก็คงรอน้องจ้าวลู่ซือไม่ไหวเช่นเดียวกัน <laughs> เข้าใจได้เนาะมันคนละบริษัทกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทางโน้นก็ต้องไปหานางเอกใหม่ละกันค่ะ เพื่อนๆได้ฟังเสียงร้องเพลงของน้องจ้าวลู่ซือยังเอ่ยนะคะ น้องเขาร้อง มีเพลงที่ร้องในวาไรตี้นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็รอฟังกันนะคะแอดวานก็ได้ฟังแล้วก็เพราะดีนะ น้องเขาก็ยังคงมีความสามารถนะคะ มีเสน่ห์แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีความน่ารักอะเป็นตัวของตัวเองอยู่นั่นเองค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรารอเดือนมิถุนายนนะคะสำหรับ Love's Ambition นะคะเอ๊ะเมื่อกี้แอดวานพูดชื่อเรื่องอะไร Ambition Love เปล่าเอ้ยสลับกันเพื่อนๆ Love's Ambition นะคะหวานก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ปลอดภัยกันทุกคนเลยค่ะ ตอนนี้โลกเราก็ดูร้อนๆนะคะ <laughs> โอ้ภาษีสูงมากเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ